สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเขาย้อยนิวนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 วันนี้อยู่กับผมปรีชากุลทองกรเจ้าพนักงานเทศกิจนะครับ วันนี้รายการของเรานะครับยังคงเกาะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของ อำเภอเขาย้อย เนื่องจากสถานการณ์นะครับยังมีความน่าเป็นห่วง ซึ่งพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งนะครับมีรายละเอียดของคำสั่งล่าสุดของจังหวัดเพชรบุรี เกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอเขาย้อยนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยความปลื้มปิตินะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาย้อย โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ณ วัดโพงาม ตำบลบางเข็ม อำเภอเขาย้อย นายภัคพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี นางวิพรแววศรีผ่องนายอำเภอเขาย้อย พันเอกวัฒนพล จิตรักมั่น รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 15 และส่วนราชการต่างๆนะครับ รับมอบอาหารพระราชทานจำนวน 2,000 กล่อง เพื่อส่งมอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งส่วนนี้นะครับได้สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาย้อยอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากนั้นยังมีสายธารน้ำใจที่หลั่งไหลนะครับ มาอย่างพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อช่วงวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ดาราจิตอาสาลงพื้นที่ทำข้าวกล่องให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในพื้นที่ของตำบลบางเค็มตำบลสะพังจำนวน 1,700 กล่อง ซึ่งนอกจากข้าวกล่องยังมีพี่น้องประชาชนรวมทั้งพระสงฆ์มอบข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งได้มอบให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบผ่านทางเทศบาลเป็นจำนวนมาก โดยนะครับพระสงฆ์วัดอินทราราม จังหวัดสมุทรสงคราม มอบขนุนจำนวน 50 ลูก ร้านวิยดาฟาร์ม ร่วมบริจาคข้าวสารจำนวน 8 ถุง ครอบครัวทวีสุข คุณศิวัฒน์จันเพ็ญแหล่งล่ามอบน้ำดื่มไข่ไก่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โรงน้ำปลาไทยรุ่งเรืองนะครับ บริจาคน้ำปลาจำนวน 25 ลัง วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รัตนโกสินทร์ มอบหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ และป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อใช้ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอเขาย้อย ในนามเทศบาลตำบลเขาย้อย และพี่น้องประชาชนชาวเขาย้อยทุกคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้ส่งกำลังใจและได้ส่งสิ่งของต่างๆ มาช่วยเหลือ และได้ให้กำลังใจชาวเขาย้อยในครั้งนี้ครับ โดยสิ่งของที่ได้มอบให้นะครับ ทางเทศบาลจะได้นำไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน และผลกระทบ ในพื้นที่ต่อไปนะครับ ซึ่งนอกจากจะส่งมอบสิ่งของให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วนะครับ เทศบาลก็ยังมอบเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับคาง และตำบลสะพังเพื่อใช้ในการป้องกันและต่อสู้กับวิกฤตของโควิด -19 ในพื้นที่นะครับ รวมทั้งส่งมอบให้แก่ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ขณะที่การลงพื้นที่การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่เสี่ยงนั้น เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ในทุกวัน โดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ มูลนิธิกู้ภัยสว่าง พื้นที่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงพื้นที่ ร่วมฉีดยาฆ่าเชื้อ โดยมีสท.นิรุตยอดขันและสท.ทูลเคี้ยมพันธ์ นำทีมปูพรมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ของตำบลเขาย้อยและพื้นที่โรงงานนันยาง ส่วนพี่น้องประชาชน ที่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณจุดคัดกรองโควิด บริเวณศาลาและเต็นท์ตรงข้ามวัดหนองส้มนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่งานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้ดำเนินการฉีดพ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่การจัดเก็บขยะในพื้นที่นะครับ ของตำบลบางเข็มตำบลสะพัง ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยง มีพี่น้องประชาชนที่กักตัวเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ปริมาณขยะเพิ่มสูงขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะฮะ โดยเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้เพิ่มรอบในการเก็บขยะมูลฝอย เป็นช่วงเย็นวันอาทิตย์ เนื่องจากปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับ และอาจเป็นขยะติดเชื้อ จึงขอความร่วมมือให้ทุกท่านนะครับ ก่อนทิ้งควรแยกประเภทของขยะติดเชื้อและขยะทั่วไป เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะครับ ตามที่เทศบาลของเราได้เคยประชาสัมพันธ์ในวิธีของการแยกขยะแล้วนะครับ ต่อกันที่คำสั่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งล่าสุด เรื่องการยกระดับการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ซึ่งห้ามเข้าไปหรือออกจากพื้นที่ในตำบลของอำเภอเขาย้อย โดยคำสั่งดังกล่าวมีรายละเอียดดังนี้ 1. ห้ามเข้าไปหรือออกจากพื้นที่ตำบลห้วยโรง ตำบลหนองชุมพลเหนือ ตำบลหนองชุมพล ตำบลบางเข็ม ตำบลสะพัง และตำบลเขาย้อย เว้นแต่ได้รับการยกเว้น ผู้มีเหตุจำเป็นหรือมีหน้าที่ต้องปฏิบัติได้แก่ ผู้ที่เดินทางใช้ถนนเพชรเกษมโดยต้องไม่แวะพัก ยกเว้นมีเหตุจำเป็น ที่ต้องใช้บริการเช่นเติมน้ำมันเป็นต้น การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือผู้ช่วยพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประกาศหรือคำสั่งของทางราชการ หรือเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือพลเรือนที่อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย การสาธารณสุขได้แก่ผู้ป่วยผู้มีความจำเป็นที่ต้องพบแพทย์ผู้ที่ดูแลผู้ป่วย หรือแพทย์พยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องปฏิบัติงาน การขนส่งสินค้าเพื่อประโยชน์ของประชาชนได้แก่ผู้ขนส่งอาหาร ยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ สินค้าอุปโภค บริโภค ผลผลิตการเกษตร น้ำมันเชื้อเพลิง ไปรษณีย์ หนังสือพิมพ์ หรือสินค้าเพื่อการนำเข้า การส่งออก การขนส่งหรือขนย้ายประชาชนได้แก่ ผู้ขนส่งหรือขนย้ายประชาชนเพื่อการเฝ้าระวัง การกักกันตามกฎหมาย ว่าด้วยโรคติดต่อ การบริการหรือการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ได้แก่ผู้บริการคนไร้ที่พึ่ง ผู้บริการเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิง ผู้บริการขนส่งสินค้า หรืออาหารตามสั่ง ผู้บริการซ่อมบำรุงไฟฟ้า ประปา ระบบระบายน้ำ ระบบท่อส่งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ผู้บริการจัดเก็บ และกำจัดขยะมูลฝอยเป็นต้น การประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องทำภายในช่วงเวลาพิเศษได้แก่ ผู้เข้าเวรยาม หรือการทำงานตามผลัดที่กำหนดไว้ตามปกติของทางราชการ เอกชน โรงงาน หรือการดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นต้น เหตุจำเป็นอื่นๆ โดยได้รับอนุญาตเป็นการเฉพาะจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่ โดยผู้ที่มีเหตุจำเป็นข้างต้นต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทาง หรือบัตรแสดงตนอย่างอื่น และเอกสารรับรองที่จำเป็น หรือเอกสารรับรองการปฏิบัติหน้าที่ เอกสารที่เกี่ยวกับสินค้าบริการต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่ รวมถึงการยอมรับการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย 2นะครับขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ตำบลห้วยโรง ตำบลหนองชุมพลเหนือ ตำบลหนองชุมพล ตำบลบางเข็ม ตำบลสะพัง และตำบลเขาย้อย ให้ชะลอหรืองดการออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มจนถึงตี 4ของวันรุ่งขึ้น ข้อที่3นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน และห้ามกระทำการใดๆที่ขัดต่อมาตรการป้องกันตามพรบฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 มาตราที่ 9 ส่วนมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ได้ระบุให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับอำเภอเขาย้อยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรวจคัดกรองประชาชนในพื้นที่ หากพบบุคคลใดมีอาการเข้าข่ายเฝ้าระวังให้ส่งตัวไปแยกกักตัวหรือกักกันณสถานที่พักอาศัย หรือสถานที่ที่จังหวัดกำหนด เป็นเวลาอย่างน้อย 14 วัน และรายงานให้กรรมการควบคุมโรคจังหวัดเพชรบุรีทราบ ขณะที่การดูแลผู้กักตัวนั้นให้เทศบาลและอบต.ช่วยเหลือด้านเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารระหว่างการกักตัว 14 วัน นอกจากนี้ยังสั่งการให้อำเภอเขาย้อยสถานีตำรวจภูธร เทศบาลและอบต.ร่วมกันกำหนดจุดปิดรอยต่อระหว่างตำบล และตั้งจุดตรวจคัดกรองในพื้นที่ตำบลห้วยโรง ตำบลหนองชุมพลเหนือ ตำบลหนองชุมพล ตำบลสะพัง ตำบลบางเข็ม และตำบลเขาย้อย พร้อมทั้งรายงานให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีทราบโดยบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ โดยหากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งฉบับนี้นะครับ มีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ จึงขอความร่วมมือเราทุกคนนะครับ ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวอย่างเคร่งครัด เพื่อให้มาตรการในการป้องกันโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอเขาย้อยของเรา ได้ผลจนสามารถควบคุมการแพร่ระบาด และกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ครับมาถึงในช่วงของคำร้องบอกเหตุนะครับคำร้องบอกเหตุในวันนี้เป็นคำร้องที่แจ้งให้เทศบาลเข้าไปซ่อมไฟทางบริเวณซอยผู้ใหญ่ชาญพื้นที่หมู่ 4 ตำบลทับคาง ที่เสียทั้งสายนะครับ เจ้าหน้าที่กองช่างเข้าไปดำเนินการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารที่ได้นำมาฝากให้กับพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลชาวตำบลเขาย้อยได้รับทราบนะครับ หากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการแจ้งเหตุนะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ 032562061 ซึ่งเป็นเบอร์ของทางเทศบาล สามารถแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านอดทนและเข้มแข็งนะครับ ต่อสู้กับโควิด -19 สวัสดีครับ